ได้พี่
เชี่ยอะไรนักหนาวะ
น่าจริง
ลาก่อยโบส
อ๋อในที่สุดก็สร้างได้ที
สร้างอะไร Creeper Tower นะ
จะสร้างต่อ เมื่อกี้มาว่าวนิดนึง
ไหนดูหน่อย
เมื่อไหร่เราจะได้ไอ้นั่นนะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
ที่
นะ
ลงไปเอาที่ขุด
ขึ้นบันไดมาก็ได้โอ้ย
ไอ้ที่ ขุดดินมาหน่อย
แล้วที่คุณดินนะ
เออ
เออแบบ
อ๋อน้ำทะลักว้า
เออ
ก็บอกว่า
เป็ด เรา cobblestone มาหลายอัน
กุกคลึกกุกคลึกกุก
เนี่ยตรงนี้วางผิดอะเพราะตรงนี้วางผิดแม่งก็เลยผิดหมดเลย
อืม ใช่ สวัสดีโบอส
กระจกได้ไหมโบ๊ท
ฮะ
ทำลายกระจกเข้าบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมประตูมันเข้ายากเกินไป
งั้นมึงก็ทุบประตูทิ้งแล้วไม่ต้องสร้างประตูบ้าน
เดี๋ยว Enderman เข้าได้ไม่เอา
แล้วชั้นสองเราขึ้นยังไงอะ
ฮะชั้นสองไหน
ชั้นสองบ้านอะ
ชั้นสองบ้านก็มีบันไดขึ้นอยู่
ที่ไป
ไหนวะ อ๋อ นี่ เอาไว้ทำอะไรวะ นอนเหรอ
ก็อาจจะสร้างไว้ที่เป็นที่นอน
เวลาตื่นมาหัวมันจะไม่ฟาดเพดาน
แล้วแร่อยู่ไหนวะ อ๋อมีเพชรทองแล้วก็เหล็กเอาอะไรดี
จะเอาเพชรไปก็พอ
คู่
เอาทองอันหนึ่งแล้วกัน มาเดี๋ยวจะได้ ไปขายปืนทองใหม่ ฝนตกนี่เป็นสิ่งที่ผมเกลียดมากครับ
ฟ้าไม่ผ่า
มันแหลกครับ
โอ้เหลือไม่กี่ที่แล้วเหลือแค่ที่เดียว
นิดนึง
ประมาณที่สองที่
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรระเบิดวะ โจ้ทำไมเดี๋ยว
เรา
มีอะไรระเบิดวะ
เดี๋ยวเราจะช่วยวาง
ไอ้นั่นแหละระเบิดในดันไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราจะช่วยวาง
อ๋อนี่มันระเบิดบนบ้าน อีกระตูม
นะ
มีเสียงดอแขกอยู่ไกลๆใครเปิดประตูเล่น
นะเมื่อกี้กูเดินผ่าน
เอื้อ
Explosion เสียงระเบิด มาเริ่มไปวางพื้นที่บ้านต่อ
เฮ้ย <laughs> ได้ยินเสียงเอพิเลียนเกนด้วยใครแม่งมานั่งขุดไอ้แร่วะ
ไม่รู้อะ เฮ้ยกูจะลงน้ำแล้วโอ้โหเล็กเกินด้วย
เอาบด วางแค่นี้พอ
อ่า พอ
ตรงนู้น redstone แต่ยังไม่ไป อ่าฮะ
เดี๋ยวทำไมน้ำมันต่ำอย่างเลย
แม่งเหล็กเยอะเกินไอ้เหี้ย
ไม่
เกียด
แล้วกูจะขึ้นมันยังไงเนี่ย
มาได้แล้ว
How to go up
แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง
How to go up
เรามานั่งช่วยโบ๊ทเขาทำ
เรากำลังพยายามที่จะปีนขึ้นบันไดเนี่ย
โบ๊ทหินพอไหม
ไม่พอ
ต้องการอีกกี่กะตัน
เราจะทำฝาครอบ
อีกกี่กันไอ ที่เหนือกว่ากี่กันนี่มีไหม
ที่กระ
ไม่รู้
อันตรงอยากสร้างแบบไออยากให้หินมันแบบมีเท่าเยอะไอเซิร์ฟเก่าเลยอะ ที่เซิร์ฟไปทีมันเอาหินไปผาเล่นกับปีนขึ้นไปข้างบนน่ะ
สนุกดีนะ
ไอ้เหี้ยนี่สนุกได้ทุกอย่าง
<laughs>
เอ้ ไม่แต่มึงไม่ให้กูเอาไปทำให้กูทำอะไรนะเมื่อกี้
วางหินไอ้ค่ะขุดหิน
ไม่ต้องละ เอเรียบร้อย
อีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วโอ้ได้แล้ว ที่เหลือก็
ลองแล้วโบ๊ท
โดนอินิกมาดู
ฮะ
ลองโยนของ
โดนยิงมาดู
<laughs>
อยู่ไหนวะ
โดยนี่
ไอ้คนตายกูละ
Fucking seriously
โดนอินิกมาดูด
อีเหี้ยชิบหายเดี๋ยว
พอเซิร์ฟดาบ
อะไรเนี่ยวะ
ไอเดียวเซิร์ฟดาบ
เฮ้ย เออไม่พอ
กลับมาต่ออีกแล้วนะเมื่อกี้เซิร์ฟ อีกแล้ว
อะไรวะโจ
เฮ้ยโบ๊ทกูขอธนูได้ไหม
ไม่ได้เว้ย
เรื่องมึงเลยกูไม่ได้ใช้แล้ว
โบ๊ทของกองหน้าบ้านนี้ยังให้หายไปนะกูจะได้เอา creeper มาบึ้ม
โบ๊ทขอธนูหน่อย คันธนูอะโบ๊ท
มันมีด้วยเหรอวะ
มี นั่นเลยโบ๊ท
ใครเดินมาผ่านก็เก็บเอาเอง
ไอ้เหี้ย
ดังอื้อเลย
อาหาร ไอ้เหี้ยแอปเปิลโอ้โหทำแอปเปิลทองคำอยู่
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วทำไมต้องทำบ้าทำแอปเปิลทองกันด้วยวะ
ห้ามตายแบบกูนะเว้ย
ไอทีแอปเปิลทองไม่ไปเปลืองอันหนึ่งอะ
เป็นแอปเปิลทองเปี่ยมไฟ
บุก เดียว ไป อะไรที่เคมาครับ
ไม่เผื่อเจอไอ้ซอมบี้ไอ้ ซอมบี้วิลเลจเจอร์ก็
พร้อมดาวใช่ไหม
ยัดเลย
เมื่อเดี๋ยวโบ๊ทจะมา
อยากได้ข้าวกิน
มา
เมื่อไหร่โบ๊ทสร้างจอก
เฮ้ยโบ๊ท
อ่ะ
ขอไอ้อันนั้นอันหนึ่งดิไอ้อะไรนะ ผงกระดูกอะปุ๋ยอะปุ๋ย อันหนึ่ง
เสียงแบบนี้โอ้ยชิตโอ้โห
ก็ดูก็มีตั้ง6 อัน
เมื่อกี้นี้ damage หรืออะไรวะเนี่ยเลือดเต็มเหลือสองหลอดเนี่ย
อ๋อ อร่อยละ
เมื่อกี้นี้แค่ skeleton ยิงหรือเปล่า
ถ้าปลูกหน่อยให้ดูเหมือนสวน อ๋อดูสบายตา สบายตาเหมือนลกตามากกว่า
ถ้ากูอยู่ในนี้ Enderman ไม่มีทางตีกูได้
จริงเหรอโจ
ห้องนี้มันสูงสอง
อยู่ใน Enderman ก็ย่อตัวเลยแค่ครึ่งตัวแล้วก็วิ่งไปตีมัน
พ่อมึง จะลงทุนไปละ
Enderman
ตัดขาตัวเองเงี้ย
โอ้โห iron shovel 3 อันของใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ของกู
ของกู
ขออีกที ขออีกทีมันของรวมๆกันน่ะตรงนั้นน่ะ ว่าตรงนี้ไม่ทำประตูอ่ะ
ตรงไหนวะ
เกือบมันรอด
ไม่ต้องทำก็ได้
กูรู้แล้วเอาประตูอย่างไหนมาทำ
เฮ้ยเจอ skeleton ว่ะ
ประตูเหล็ก
ไม่อะประตูแม่งมึงไปเอาไว้ตรงนั้น
กูเจอกระดูก
มีหินไหมเนี่ยไม่มีอีก
กำลังขุดอยู่โบ๊ท
เจอกระ โบด
อ่ะ
โบดน่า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 
กูขึ้นทางไหนก็เจอ
ร้อย
Enigma
ระวังโดนร้อยนะเว้ยมันมองหน้ามึงอยู่ไอ้
เหี้ยจีแม่งผลัก
<laughs>
อีกแล้วอ่ะ
ลึดแม่งเร็วอ่ะ
อ่ะฝนจะตกเหรอวะ
กูรอด
บอกข้างหลังแล้ว อ่ะ
ก็อย่างนะ
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งอยู่ Creeper Tower แล้วเสียงหายไปเลย
อย่าง
ก็มึงอยู่หลบใต้นั่นน่ะจะได้ยินเสียงฝนได้ไงหรอ
อ่า
กูกำลังจะมีเลือดครึ่งหัวใจ
โอ้ เราตั้งตา ไปเจอหิมะ
เพราะว่าเราบังคับให้แบบไอ้
โบ๊ทหินได้สอง stack แล้วโบ๊ท
เกิดเป็นฝั่งเลย
กูว่า สี่ stack ก็ไม่น่าจะพอ
ขุดไปเรื่อยๆก่อน
กูทำทางขุดมันดีกว่าไอ้เหี้ยวันนี้มีทาง
ประมาณตะโจมึงได้หินเต็ม inventory มึงอะน่าจะพออ่ะ
ทำไมกูได้ยินเสียง spider วะ
มึง bug เลยไม่สิมึงแหลกแหวพูดผิด
เกี่ยวอะไรกับแหลกวะที่ได้ยินเสียง spider
มาขุดต่อชิบหาย
นั่นแหละ
pickaxe รุดเอา pickaxe ไปดิ
อ๋อไป
ขุด
ช่วยคุณเลย
มาเอาที่กูก็ได้นะอีก10 อันอะ
เฮ้ย ได้รับอาหารมาสองอันเขียนว่าอาหารสด
โจส่งขึ้นมาเลยโจส่งขึ้นมาทางนี้
กระเด็น ปะกดปล่อยขึ้นมาไอ้โจ้กด Q แบบให้มันกระเด็นมาข้างบนได้อะ
ทำเป็นอันนั้นไหมทำเป็นรถไฟส่ง
ยี
ไอ้เหี้ย
จิ้วเนี่ย
เดี๋ยวขอไปดูคลิปพี่แท็ก
พีแท็ก
หรือไม่ก็อาจจะคิดเองบ้างเฮ้ยเพราะของพี่แท็กบางอันไม่
โจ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 อยู่ไหน
ฮะ
work
อยู่ที่บ้านปะ
อยู่ ใกล้ๆบ้าน
กูโดดลงไปเอาแล้วเดี๋ยวโขึ้นไปส่ง
ตอนขึ้นมันโคตรลำบากเลยเหี้ยกับไอ้นี่มาดูดเนี่ย
ไม่อยู่ในดันบ้างวะ
Black-Hole
ตรง ตรงต้นไม้ที่มึงขุดไว้เพื่อให้น้ำมันอ้อลงไปเนี่ย
ต้นไม้อ๋อเดี๋ยว
เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวใครยืนตรงนี้ไม่ใช่ด้วย
ลีโอลักซูหลอย เอาไป
เอามา
เอาไป
เอาหินเอาหิน
เอาไป อ๋อหินเอาไอ้นั่นไปด้วย
เอาไปทำไมกูไม่ได้เอาไป
เผื่อมึงใช้
แล้วทำไมที
ไม่ใช้เหรอ
เออ
กดคีย์กดชิปอยู่
ทำไม ทำไมบอกว่า
พี่แค่อีกอันหนึ่ง
ไอ้โบ๊ทยืนเฉยไอ้โบ๊ทยืนนิ่งโบ๊ทขยับแล้ว อุ้ยเหี้ยคลิปหลุด
<laughs> พี่หมาที
อี
ทำกี่ชั้นดิ
โบ๊ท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 
ว่าสองชั้นพอไม่งั้นไม่เปลืองหินแบบมากๆเลย
โบ๊ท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 ขอดินหน่อย
ต่อดิน
ขึ้นไปขุดเองดิมึงมีโชเวล
ขอหิน ขอสักสองอันไม่มี ขอสักสองอันพอ เออ สองอันจริงๆไอ้สัส
<laughs>
โบ๊ทลงมาเอาดิ
อันหนึ่ง
ลงมาเอานี่
เอ้ยกูเห็นแล้วดินตรงไหนใครไปขุดไม่ได้
ไอ้ที่ว่ากูว่าเยอะมากๆก็เพราะว่าตรงเนี่ยเราจะไม่ได้ทำหลังคากันเลย
โอ้ย
นี่แหละส่วนที่กูว่ามันเยอะมาก
เพียงแค่คุณไม่มีหลังคามันก็ถือว่าเยอะแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรมั้งไอ้เหี้ย
ไว้ฝนมันตกมา
ๆไม่ทำไว้แล้วซอมบี้ไอ้พวกมอนจะเกิดยังไง
เฮ้ยโบ๊ท
ตอนกลางคืน
ทำไมพื้นตรงนี้มันไม่เอาบล็อกเขียวมาทำ
อย่าแต่ว่าเขากู อะไรนะ
ไอ้พื้นตรงนี้ทำไมเราไม่เอาบล็อกเขียวมาทำ
แล้วมันก็บล็อกเขียวเรามีเยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ก็ทำไปแค่บางส่วนไงมันจะได้มีโอกาสเกิดมากขึ้น
อุ้ยมันเกิดบน cobblestone อยู่แล้ว
ไม่ให้มีบล็อกเขียวมันก็เกิดง่ายกว่าป่ะ
ไม่ซอมบี้จะเกิดบนเฉพาะ cobblestone เยอะสุดเลย จะเป็นเอ้ยโหยเหี้ย creeper ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมา
ทำไมไม่ใช้ andesite วะเวลา creeper ระเบิดจะได้ไม่เป็นไร
หืม
ฮะโบส
อะไรโจ
ไม่ใช้ andesite อะ
คืออะไรวะ
ไอ้ที่ creeper ระเบิดแล้วมันไม่เป็นไรอะ
อืมไม่เอาไม่หนุก
อืม
<laughs> ไม่หนุก
ผมจะลงไปฆ่าตัวตายครั้งหนึ่งนะครับ
จะโดน Black-Hole อีกอะ
ลาก่อนโว้ย คุณลา
Good luck my friend
เฮียกูลงไปแล้ว กูไม่ตาย
ทำ ไมไม่ตายครับมึงลงน้
กูไม่ตายก็ลางคิดเปิดเทอร์เบอร์มีน้ำเลยนะ
ำมีดิ
ที่ไม่ใช่ตรงกลางเอ้ยไม่ใช่ที่ไม่ใช่ตรงกรอบอะเนี่ย
ที่มึงวางน้ำ หรือวางบันไดวะเนี่ยฮะ
Nothing
เหลืออย่างสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องไปเอามาก่อนที่แบบ Creeper Tower เสร็จ
อะไร
ลาวา
อ๋อที่กูไปฆ่าตัวตายเมื่อกี้นี่หว่า บุคคลเตรียมไฟ
เหลืออย่างสุด